อ๋อสัมภาษณ์กัปปิตันเลย
อืมเดี๋ยวจะประกบมายืนคู่กันหน่อยได้ไหมยืนคู่กันหน่อย ยืนคู่ให้พี่หน่อยเอาให้มันเป็นกระแสเฉยเออโอ้ยเฮ้ย ตอนนี้มันถอดเสื้อกันได้ปะ ขอถอดเสื้อได้ไหมหรือห้ามถอด ถอดได้ไหมไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องถอดแมสถอดเสื้อให้พี่อยากเห็นรูปร่างชัดๆถือว่าเป็นเป็นบุญของแฟนมวยแล้วกัน
คู่นี้เป็นคู่ที่แฟนมวย อยากจะดู
โอ้โห อ่ะวางเสื้อก่อน
ความพร้อมของคน
ถอดเสื้อพี่หน่อยได้ไหมพี่อยากเห็นชัดๆว่า
น่าจะชกกันแล้วก็ความรู้สึกของทุกคน
มัน ใครหนาใครบางใครสูงใครต่ำ
ที่เราโดนมาเป็นยังไง
เออนี่ที่แรกเลยเป็นที่แรกเลยคู่ในฝันถอดเสื้อให้ดูใกล้ๆโอ้โหนี่ชัดๆเลยแป๊บหนึ่งนะ
ว้าว
โอ้โห เฮ้ยถ้าถอดมาแล้วไม่ห่างกันเว้ย
ใกล้กันเลย
เออแต่ก่อนถอดดูใหญ่กว่านะ
อ่าดูก้องไกลใหญ่
ไปปล่อยเท่าไหร่ ก้องไกลเท่าไหร่ครับ
หกสิบแปดครับ
หกแปด
ครับผม
กัปปิตัน
หกสิบแปดครับ
เท่ากันเหรอ อ๋อไปปล่อยหกแปดเท่ากัน
อืม
เออส่วนสูงเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่
ผมร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
ตึง
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบอืมไปปล่อยเท่ากันส่วนสูงห่างกว่าสี่เซน น้ำหนักทำได้ก็น่าจะเวทเดียวกันร้อยสามแปดต่ำสุด
ครับ
ตึงต่ำต่ำสุดเท่าไหร่
ก็ตอนนี้ก็ร้อยสามแปดครับ
สามแปดก้องไกลก็
ก็ร้อยสามแปดนะครับ
มากสุดก็คิดว่า
ร้อยสี่สิบครับ
ตึงสูงสุด
ร้อยสี่เอ็ดสี่สองครับ
อ๋อโหขึ้นลง
สี่พิกัด
อืมอืม
แฟนมวยประกบมารู้สึกไงบ้างครับก้องไกลก่อน
อ่า
ประกบให้เราอยากเห็นเราเจอกับกัปปิตัน
ดีใจครับที่พี่เขาจะชกกับผม
อืม
อืมอืม อยู่ที่โปรโมเตอร์อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ถ้าเขาประกบได้ก็ก็พร้อมที่จะสู้
ให้คนโตคุยกันดีกว่าครับ
อ่า ตึงว่าไงบ้าง
ครับก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับเหตุผลเดียวกันครับ
ครับ
ทุกอย่างอยู่ที่คนใหญ่คนจัดครับ
อืมอืมถ้าโปรโมเตอร์พร้อมจัดได้เลยโอ้โหนี่คู่ในฝันนะ อ่าจับมือจับมือหน่อยไหมจับมือหน่อยไหมเออ แหมทำอย่างกับจะชกกันแล้วโอเค ยังไม่ได้ชกกันนะเดี๋ยวจะตกใจ อ่า นี่คู่ในฝันของแฟนมวยกัปปิตันกับก้องไก่ กัปปิตันก็ได้รับรางวัล นักมวยขวัญใจมหาชน
ครับ
เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าส่วนก้องไกลก็คู่ดูเดือดนะครับเอาความรู้สึกนิดนึงตึงเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจครับมันมันมาเกินเกินเกินฝันครับมันภายในเวลาปีปีเดียวครับ
ครับ อ่า
กับสิ่งที่ตั้งใจมันมาพร้อมๆกันเลยครับ
ครับอันนี้ถือว่าเป็นรางวัลแรกในการกลับมาครั้งนี้เลยมั้ง
ใช่ครับ
นักมวยขวัญใจมหาชนหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนนี้
ครับ
เราเกี่ยอะไรกันยังไงเอาไปทำอะไรบ้าง
ก็ ยังไม่รู้เลยครับตอนนี้ครับ
เก็บไว้ก่อนเนาะแต่เรามีรายการชกนี่ที่ต่างประเทศ
ครับ ใช่ครับ
วันที่
วันที่ยี่สิบสองครับ
ที่ประเทศ
สิงคโปร์ครับ
เดือนนี้เนาะ
ครับ
เจอกับนักมวย
รัสเซียครับ
อ่าก็รายการวันแชมเปี้ยนชิพ
ครับ
ส่วนก้องไกลยังไม่มีรายการเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ